สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูสวนพริกครับกำลังเขียวสวยดกเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมฮะสุดยอดจริงๆครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับว่าปีนี้มีการดูแลอะไรอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ จำลองชัยชาติ ตำบลม่วง อำเภอม่วง จังหวัดอุบลค่ะ
จังหวัดอุบลอีกแล้วครับท่านนะครับอุบลนี่ปลูกพริกกันเยอะมากเลยอ่ะนะครับของพี่จำลองทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ค่ะ 2 ไร่ค่ะ
2 ไร่นะ
ค่ะ
อันนี้พริกพันธุ์อะไรครับ
ดาวทองค่ะ
พันธุ์ดาวเป็นชื่อพันธุ์เหรอ
ค่ะ
พันธุ์ดาวทองเนาะเก็บเขียวเก็บแดงครับ
ดาวทอง เจ็บแดงค่ะ
เก็บแดงนะโอเค เก็บไปกี่รอบแล้วครับ
4 รอบค่ะ
4 รอบได้เงินไปเท่าไหร่แล้วครับ
40,000 ค่ะ
40,000 กว่าแล้วนะ
จ้ะ
แล้วนี่ยังต้องเก็บอีกเยอะนะ
จ้ะ
โอ้โห2 ไร่นี่แสดงว่าเกินแสนแน่นอน
ยัง ไม่ครึ่งเลยค่ะ
โอ้โห
เก็บยังไม่ครึ่งเลย
นี่ยังต้องเก็บอีกเยอะเลยนะ
จ้ะ
ครับมันดีกว่าทุกปีไหมปีนี้
ดีกว่าทุกปีค่ะ
ที่มันดีกว่าทุกปีเป็นเพราะอะไร
โพธิค่ะ
โฟที
ค่ะ
เอาโฟทีมาใช้
จ้ะ
ฉีดไปกี่ครั้งฉีดไปกี่ครั้ง
ประหยัด ประมาณ 6-7 ครั้ง ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ฉีดเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงความสมบูรณ์เป็นไง
ตอนแรกสวยมากเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ ตอนต่อมาก็ลูกดก ดอกก็ดก ลูกก็สมบูรณ์ดี ลูกโตลูกใหญ่ด้วย
อย่างที่เราเห็นนี่เลยนะฮะ
จ้ะ
นะ
สมบูรณ์ค่ะ
ครับลูกใหญ่มากนะครับนี่ครับนี่ฮะ
จ้ะ
โอ้สมบูรณ์มากเลยนะครับ
สวนนู้นดีกว่าทุกปีเลยค่ะปีนี้จ้ะ
ดีกว่าทุกปี แล้วพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรเป็นบ้างไหม
ก็มีธรรมดาค่ะ
ธรรมดาเนาะ
จ้ะ
แล้วพี่เอาโฟทีมาใช้เนี่ยนะครับหมดไปกี่ซอง
ซองกับอีกประมาณอีกเพิ่งจะเริ่มซองที่2ค่ะ
<laughs> เพิ่งเปิดซองที่2
จ้ะ
ประหยัดไหมเอาจริงๆเลย
ประหยัดค่ะ
แล้วต้นทุนอะไรต่างๆพวกปุ๋ยยาอะไรได้ลดไหม
ก็ได้ใช้มั่งแต่ว่า ประหยัดขึ้นมากค่ะ
หมดไปกี่ลูกเนี่ย2 ไร่เนี่ย
ประมาณ2 ลูกค่ะ
2 ลูกปกติใช้มากกว่านี้ไหม
ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าได้ลดต้นทุนแล้วเนาะ
ค่ะ
ความพึงพอใจจากการฉีดพ่นโฟทีให้คะแนนที่สักประมาณเท่าไหร่
นับจาก199เลยค่ะ
99 เลยนะ
จ้า
<laughs> เหลือไว้หน่อยหนึ่งนะ
จ้า
โอเคถือว่าพึงพอใจระดับสูงเลยทีเดียว
จ้า จ้า
นะครับเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตแบบนี้ไปตลอดนะครับต้นทุนลดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับความรู้สึกของพี่เอาโฟทีมาใช้เนี่ยหมดไปซองกว่าๆเนี่ย
จ้า จ้า
ถูกหรือแพง
ถูกค่ะ
ถูกนะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกใจด้วยไหม
จ้าถูกใจค่ะ
<laughs> อ้าวขอให้เกษตรกรได้ผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดครับผมณัฐพงษ์
ถูกใจค่ะ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนขอบคุณพี่จำลองมากสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ